เมนูนี้ลูกค้าขอมาครับแจ่วปลาร้าพริกสดพร้อมด้วยผักสดสักหนึ่งจานวัตถุดิบก็มีไม่มากครับถ้าใครชอบแนวนี้ทำตามได้เลย
ยังไม่ได้ค่าจัดส่งนะ ยังไม่ได้ค่าจัดส่งอีกนะ แล้วก็ค่าจัดส่งอีกก็สามร้อยไปเลย
หอมแดงสัก สี่ห้า หัวกระเทียมสักสิบกลีบพริกขี้หนูแล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศสัก สองสาม ลูก ใส่ลงในกระทะได้เลย ตามด้วยน้ำสักครึ่งถ้วย หอมแดงและกระเทียมไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ ต้มไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำของเราจะแห้ง จากนั้นก็คั่วต่อไปอีกจนกระเทียมและหอมแดงของเราเปลือกไหม้เล็กน้อย เสร็จแล้วเราจะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนที่เราจะมาปอกเปลือกกันสำหรับกระเทียมและหอมแดงเราจะปอกเอาเฉพาะข้างในนะครับ ส่วนพริกขี้หนูแล้วก็มะเขือเทศไม่เป็นไร เมนูนี้เหมาะมากๆสำหรับสายปลาร้าครับ กินกับผักสดก็ได้ หรือว่ากินกับผักลวกก็ดีครับ หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วครับ เราไปตำกันได้เลย หอมแดงกระเทียมพริกขี้หนูใส่ลงไปได้เลยครับ ยกเว้นมะเขือเทศนะครับใส่ทีหลัง หลังจากนั้นเราก็จะตำให้ละเอียดเลยนะครับ ลูกค้าท่านนี้ทานเผ็ดได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดลดพริกขี้หนูลงสักครึ่งหนึ่งก็ได้ พริกขี้หนูกระเทียมหอมแดงละเอียดดีแล้วก็เติมมะเขือเทศลงไปได้เลยสำหรับวันนี้เราจะจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วยผักสดหนึ่งจานนะครับ แล้วก็น้ำพริกหนึ่งถ้วย หลังจากที่เราตำละเอียดดีแล้วนะครับ เรามาเริ่มปรุงกันได้เลย ส่วนผสมมีแค่ สาม อย่าง น้ำปลาร้าสัก สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาสัก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงนัวสักครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราจะไม่โขลกแล้วนะครับ คนอย่างเดียวก็พอ หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมด้วยผักชีใบยาวสัก สอง ต้น คนทุกอย่างแค่ให้พอเข้ากันครับ แล้วก็จะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลย หวังว่าเมนูนี้จะถูกอกถูกใจคุณลูกค้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนครับ ขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับ